ยังกูหิวมาก
วิ่งมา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 
แป๊บแป๊บแป๊บมืดแป๊บมืดมีคนปิดไฟมืด
กูรอปิดประตูบ้านอยู่
มาเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่กูรอปิดประตูอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ ซึ่ง map ที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับเป็น map ที่มีชื่อว่า ไม่ กูลืมชื่อ map ชื่ออะไรวะ ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ <laughs> ดี นี่นะครับแบบนี้ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับซึ่งวันนี้ผมมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยกันนะครับไม่ได้มาเยอะนะครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาจอยเราจะมาม่วนจอยกัน วันนี้สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเกมผีนั่นเอง map เนี้ยเป็น map ผีผมรับรองเลยว่ายังไงทุกคนก็ต้องตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจที่จะได้ ดูพวกผมเนี่ยเอาชีวิตรอดกันนะครับ <laughs> เหมือนว่าทรมานตัวเองอะชิบหายกลัวผีกันทั้งสองคนหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเพื่อนผมเป็นใครนะครับเพื่อนผมชื่อจิกนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นในคลิปก่อนๆนะครับกล้องไหนครับกล้องไหนนี่นะครับนี่คือมันนะฮะ ใส่ชุดแบบเดียวกูด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันในคลิปได้เลยครับ ไป
เข้ารถไหน
เข้ารถ หารถสักสองหารถสักคันไม่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้มัน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึงคันนี้ก็ได้
มาคันแรกเลยแม่ง เอาละครับผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 4
4 โมงพอ4
มันตี
โมง 4 โมงเย็น4 โมงเย็น
อ๋อ4 โมงใช่
PM
Go inside your house นะฮะ เข้าบ้านเข้าบ้าน อ๋อมี Listen to radio to the radio ฟังข่าวเนี่ยฟังข่าวเนี่ย
ไปไหน ไหนวะ
เนี่ยปะ
เจอไฟฉาย
มือกูเปิดละ มันพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ยของอ่ะสิ่งของอ่ะช่อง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 ใหญ่อ่ะสิ่งช่องช่องอะไรใช่หรอที่บอกช่อง
ไม่ใช่กูมาฟังอะไรเนี่ย
มีข้ามมีข้ามมีข้ามด้วย
ฟัง ทำไม
อ๋อนี่
นี่ มันรวมให้แล้ว
คือภารกิจใช่ไหมเนี่ยอ๋อให้เซตกล้องแล้วก็ดูกล้องตอนกลางคืนไอ้สองอะไรอ่ะเครื่องปรับอากาศเหรอ
ตลอดทั้งคืนเนาะ
ปรับอากาศสักอย่างแหละ
เครื่องระบายความร้อน กูพูดเล่น
เครื่อง ให้เก็บ
เก็บ item
ของ item ตรงนี้เหรอ
ยูฟู
มีประแจ แล้วก็อันนั้นคืออะไรไฟฉายเหรอ
ไฟฉาย อันล่างสุดอะไรวะ
กล่อง
ลิ้นชักเปล่า
มันเปิดกล่อง เปิดกล่อง
ไม่ใช่ลิ้นชักเหรอวะ
เปิดกล่อง
กล่องโอเคกล่องก็กล่อง
แล้วก็ไฟเนี่ย นะมีผีแล้วก็ ซ่อมไฟอ่ะแม่งเกิดมาเก่งอังกฤษชิบหายเอาไม้ไปซ่อมปิดหน้าต่างนะฮะ
power เดี๋ยวต่าง
โอเค อย่างแรกเราต้องทำ
ไปไม่
ติดกล้องก่อนนะฮะ
อ๋อ
ตี 5ตอนนี้ตี 5แล้ว
5 โมงเย็น
นี่เขาให้เอาบันไดตรงนี้ ติดตรงไหนอ๋อติดนี่กูติดให้กูติดให้
มืดละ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 
กูติดแล้วไอ้เหี้ยเข้าบ้าน ไอ้นี่ไงไฟฉาย
อยู่ไหนนี่
อันนี้
อยู่ไหนนะอ๋อ
อ๋อนี่ไอ้เหี้ยมีประแจด้วย ประแจของกูแล้วกัน มันต้องทำอะไรก่อนนะ
กูหาย
เอกติดกล้องวงจรปิดไปดูกล้องวงจรปิดไปดูกล้องวงจรปิด เอ้ยอะไรอ่ะออกซิเจนหมด อ๋อนี่ไงที่มันบอกเครื่องปรับอากาศวะ8 โมงเช้ามืดขนาดนี้เลยเหรอวะ
2 ทุ่มแล้ว
อ๋อ มันให้กูทำอะไรเนี่ย อ๋อนี่เติมน้ำมัน เติมให้เต็มเติมให้เต็มเติมให้เต็มอ๋อมันต้องคอยมาเติมเรื่อยๆเพราะมันลดเรื่อยๆนี่หว่า
เติมไปดิคนร้อยคนร้อยมาเข้าไปคนร้อยมาเข้าไป
แล้วผีมันจะมาตอนไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย
เข้าไป เอายี่ทางหาย
ไปแล้วกูวิ่งเลยละกัน วิ่งเร็วจัด
ว่ารอดว่ารอด ไอ้เหี้ยมึงจะขาขาแม่มึงไอ้
อ๋อนี่ไงคอมพิวเตอร์
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้น2ห้องแรกเลย
อ๋อนี่
เริ่มเปิดไงไอ้เหี้ย
แล้วมันขึ้นไง
เว้ย
แป๊บ
อ๋อดูกล้องวงจรปิดอยู่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะในกล้องวงจรปิดอ่ะ ให้กูดูอะไรวะเนี่ย
ไป
ไม่ต้องทำอะไรต่อ
เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดเฉยๆอย่างงี้ เนี่ยมันโอ๊ย
โอ้ย เหี้ยนั่งไงไฟดับแล้วไงมึงเอ้ย
ต้องมึงนั่นแหละจังหวะเนี้ย
กูมึงปังไปดิเอ้ยกูมีประแจนี่หว่า
ต้องมึงอะโอ้มึงถือเป็น
ไปกูไปกูไปกู
แย่จุง
ไปกับกู
กูมีกูไปช่วยไปแล้วเนี่ย
มึงเปิดไฟฉายมึงเปิดเอ้ยไม่ ว้าวว้าวกูเห็นอะไรแวบๆ
มึงร้องอะไรกูตายมึงร้องอะไร
กูเห็นอะไรแวบๆ มึงเข้าหน้าต่างมาได้ไงเนี่ย
อ๋อหรือว่ามันต้องเอาไอ้ที่นั่นมาซ่อมก่อน
อุ้ยมันวิ่งไล่กูโอ้ยโอ้ตาย
เอาใหม่เมื่อกี้เราได้แค่อย่างเชิง
อย่างเชิงมา
ใช่อย่างเชิงเฉย
อันนี้กูเอาจริงละ เริ่มใหม่เลย
ไหวแท้ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่จริงๆเมื่อกี้เราไม่ได้ตกใจขนาดนั้นก็เรา
แค่มุกแค่มุกแสดงเฉยแสดง
มันแค่แสดงเฉยๆ character เช้าวันใหม่เรารู้แล้วเราเข้าบ้านก่อน กูสับตีนเข้าบ้านเลย
ไม่รอกูนะไม่รอกูนะ
ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเวอร์ชั่นพูดคำหยาบขนาดนี้นะครับปกติเคยเห็นแต่แบบพูดเพราะๆหน่อยนะ นี่เอาสอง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 ช่องหลายช่องหลาย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วภาษาอินเดียแดงอีกแล้ว
สองวังฟังช่องสอง ฟังไม่ออกข้ามข้ามข้ามขอเช็คแป๊บนึง ติดกล้องนะเติมน้ำมันแล้วก็เอา
ติดกล้องดูกล้อง
item ไปซ่อมไฟแล้วก็ติด
ช่วง
โอเค
เปิดไม่ติดอ๋อนี่
แล้วไม้มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง
ไม้อยู่ข้างบนป่ะ
ชั้นสอง อ๋อมันเอาค้อนมา
ไปซ่อมกล้องก่อนป่ะ
มึงซ่อมกล้องเลยเดี๋ยวกูติดไอ้นี่ให้
เอ๊ะตอนนี้เสียแล้ว
เว้ย โอ้ยมันโอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ กูติดให้หมดเลย
เว้ย
ชั้นสองมันจะขึ้นมาได้ปะวะ
อ้าวไฟแตกไฟ เสีย
มึงพังไวจังวะไอ้ไฟเหี้ย ไฟมันก็พังไวเกิน
ซ่อมมาแล้วกูใช่
ทำแล้วเหรอ
ซ่อมแล้ว
ไฟอะนะ
ไม่กล้องไอ้สัส
อ๋อ มึงต้องมาช่วยกูปิดแล้วนะไอ้ชิแม่งติดโคตรนานมึงมีประแจปะในตัว
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟฉาย
ชิบหายแล้วประแจอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าอยู่ชั้นสองจริงวะ
ตาย
ในเมื่อกี้เกมเมื่อกี้กูเอามาจากลิ้นชัก แต่ลิ้นชักมันไม่มีว่ะ
อะไร
เอ๋
มีปะ
เออนี่ไง โอ้ยรีบให้ไวเลยให้ไวเลยมึง7 โมงแล้ว
1 ทุ่มไอ้สัส
เอา1 ทุ่ม
อ๋อ
นี่ไง เฮ้ยกูซ่อมได้แล้วโคตรเจ๋งอะ วิ่งละขอวิ่งก่อน ขอวิ่งเข้าบ้านก่อน2 ทุ่มแล้วไง
สามแล้วกูว่าข้างบนไม่น่าติดไว้น่าติดข้างล่างวะหรือเปล่าวะ
กูไปติดข้างบนทำไมวะ
เอาได้ไหมเนี่ย
ไม้มันอยู่ข้างบนด้วย
กูเอาลงมาติดข้างล่างไปแล้ว
เอาไม้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
กูติดทำไมข้างบนเนี่ยกูติดทำไมเนี่ยดูกล้องวงจรปิดกัน
กูว่ามันหมดแน่เลยวะไอเชื้อเพลิง
กูเช็คอยู่กูเช็คอยู่ ไม่มีปลอดภัยเว้ยเอ้า
เห็น
พังอีกแกมึงเป็นอะไรวะเนี่ย
ต้องมึงนั่นแหละ ไม่เอามาตึก
กูกลัว
เนี่ยข้างล่างปิดหมดแล้วเซิร์ฟเวอร์เดิน มาแล้ว
ยังไม่ได้ปิดเลยเว้ย
กู โอ้โหเอาเลย
ทำไมต้องไฟอ่ะ
กูหายตัวเนี้ยมาก
เออมันมืดเนี่ยอาการหมดไอจิตไอ้เหี้ย นึงกูขอซ่อมไฟก่อนมึงไปเติมอากาศไปเติมอากาศ กูโดนไฟดูดกูโดนไฟดูด ปิดสิมึงปิดสิ เติมอากาศยังเติมอากาศยังรีบเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
อย่าเพิ่ง
วิ่งวิ่งกลัวจัดกลัวจัด ว้าย
ยังกูพิวมาก
วิ่งมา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 
แป๊บแบบมืด
กูรอปิดประตูบ้านอยู่
มีคนปิดไฟมืด
มาเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่กูรอปิดประตูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วต่อหน้าต่อตากูเลยโอ้โห กูขึ้นชั้นสอง อะไรอ่ะหน้าจอกูเป็นอะไรโอ้ยขึ้นมาอย่างนี้แล้วกูออกยังไงล่ะพี่ชาย <laughs> ที่มันเล่นยากเหมือนกันนี่หว่า มันก็ไม่ได้เล่นง่ายนี่หว่า ใครแม่งบอกเล่นง่ายวะ
รอนี่แหละเอาจริงละนะ
มาเกม3รอบนี้
รอบนี้ไม่ต้องอ่านละ
เอาไว้จัด
เลยไม่ต้องอ่านละ
ไม่ต้องอ่านละหากุญแจหา อะไรแม่งก่อนเลย
หาดิ กูซ่อมมา
นี่ไงเจอแล้วประแจ เอาล่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ ผมเตรียมพร้อมแล้วโอ้โห
โอ้โห
เราเอาไม้มาปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เหลือแค่ว่าเราต้องรอดไปให้ได้นะฮะต้องซ่อมไฟเติมออกซิเจนเนี่ย ดูกล้องวงจรปิดแล้วมันช่วยอะไรวะ
เราได้รู้ว่ามันมาเปล่าเดี๋ยวกูดูให้
อุ้ยโดนไฟดูด วิ่งสิครับรออะไรล่ะพี่ชาย
อะไรเซิร์ฟเวอร์เลยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
เอาตัวรอดแล้ว
แม่งเอาตัวรอดแล้ว
เฮ้ยเติมน้ำมันคนละใช่ไหม
เติมแล้วเต็มแล้ว แต่มันไม่รู้มันจะเต็มได้อีกนานแค่ไหนนะ เปิดแม่งให้หมดเลยไฟอ่ะ กลัว โอ้
ใครจะไปก็ไปเลยเว้ยกูรอในนี้เลยไม่เป็นไร
ขอขึ้นไปดูด้วย กูไม่มีไฟฉายไฟฉายกูไฟหมดอ่ะ มันเข้ามาแล้ว ว้ายเหี้ย
มันเปลี่ยน กูเปลี่ยน
นี่ฮะมีคนบอกนะยากครับต้องเล่นเป็นทีมเนี่ย เพราะว่าเล่นยากนะอะไรเนี่ย10เดินทั่วๆบ้านอะไร11ถ้าได้ยินหน้าต่าง แตกให้รีบไปซ่วม ให้รีบไปซ่อม ถ้าได้ยินหน้าต่างแตกให้รีบไปซ่อม ก็หน้าต่างแตกแล้วมันมาเลยไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ละ EP นี้กูพอแค่นี้แล้วกูกลัวแล้วไม่ไหวแล้วเอาละครับ
กูไม่เล่นละ
EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งผมเล่นไม่จบใครที่เล่นแบบนี้ได้เล่นเล่นแล้วชนะก็คอมเมนต์มาบอกผมทีนะอาจจะมี EP 2จะได้เล่นให้จบ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่ต้องเล่นนะพอเราก็พอแค่นี้ EP <laughs> เดียวจบครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเกมแนวผีๆหรือว่าแนว Roblox นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับให้ผมทำเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม